เมื่อกี้เห็นได้ดอกไม้จากสาว
แบบเออ
ครับผมก็เนี่ยครับเป็นแฟนกันครับผมก็น้องก็ไม่ใช่คนในวงการนะครับน้องนอกวงการไปก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจก็วันสำคัญของเราเขาก็ต้องมาเป็นปกติอยู่แล้วครับผม
อะไรยังไงครับ
กี่ปีแล้วคะกับความรักครั้ง
นี่ก็ปีครึ่งนะฮะจะ2 ปีแล้วครับผม
ไปเจอกันได้อะไรยังไงคะน้องดิม
ก็จริงๆก็ได้เจอกันก็เหมือนกับว่าเป็นรุ่นพี่ของรุ่นน้องผม
อืม
เขาเป็นพี่รหัสของรุ่นน้องผมอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีผมไปหาน้องที่ลาดกระบังแล้วก็ไปเจอเขาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยชอบกันก็จีบๆเข้ามา
อ่า ปิ๊งปังเขาตรงไหนทำไมเราถึงแบบว่าอยาก
ก็จริงๆตอนแรกพอคุยกันก็เขาน่ารักดีครับก็เหมือนกับว่าด้วยอาชีพการงานเรามันก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าเขาเข้าใจในส่วนนี้เราก็ถือว่าดีเพราะเราจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยทะเลาะกันอีกพอทำงานก็เหนื่อยมาแล้วเราต้องมานั่งเหนื่อยทะเลาะกันอีกก็ความเข้าใจกันสำคัญที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ลอง แสดงว่าปีครึ่งที่ผ่านมานี่แทบจะไม่ทะเลาะกันเลยหรือว่ายังไงคะ
แทบจะไม่นะครับเพราะว่าจริงๆผมก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะคือพอผมรู้แล้วว่าพายุแม่งก่อตัวแล้ว
สำหรับผู้ที่
ผมก็จะขอโทษยอมไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆอ่ะเวลาเรามีกันน้อยคือเอาเวลามารักกันดีกว่าเอาเวลามาทะเลาะกันครับ
มีตั๋วภาพยนตร์แล้วนะครับสำหรับท่านที่ถือตั๋วโรงที่ 8 นะครับ ตอนนี้โรงที่ 8 สามารถเข้าชมได้แล้วนะครับก็ขอให้ทยอย
อย่างน้องเขาเป็นคนนอกวงการเขาเข้าใจการทำงานของดิมที่เป็นนักร้องต้องมีผู้หญิงเข้าหามีเวลาน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดินขึ้นได้เลยนะครับส่วนสำหรับท่านที่ถือตั๋วโรงที่
ก็
9 นะครับ
เข้าใจเลยครับเพราะว่าคือ
ขอเวลาอีกประมาณ 10 นาทีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันที่โรงนะครับยังไงสำหรับตอนนี้นะครับผู้ที่ได้ถือตั๋วโรงที่ 8 อยู่นะครับเรียนเชิญที่โรงได้เลยนะครับผม
เราก็จะชอบเขาตรงนี้เพราะว่าจริงๆแล้ว คือเขาก็ไม่ได้ขี้หึงขี้หวงอะไรขนาดนั้นแต่ว่า เราเข้าใจด้วยแล้วที่อย่างพอเรามีเวลาว่างกันเนี่ยก็เราก็ต้องรีบเจอกันเลยแล้วผมว่าก็พาเขาไปกินข้าวมาอะไรเพราะเรารู้ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาก็คือพูดง่ายว่าเราก็ทำให้ทุกวันให้มันดีที่สุดแหละไม่ว่าจะเป็นวันอะไรไม่ว่าจะเป็นวาเลนไทน์ตรุษจีนอะไรมันก็เราก็รักเขาเท่าเดิมทุกวันนั่นแหละฮะ
เมื่อกี้แอบเห็นน้องนั่งข้างๆคุณพ่อคุณแม่ดิมด้วย
ใช่ครับ
สนิทสนมกันหรือว่ารู้จัก
อ๋อสนิทกันครับก็พามาทานข้าวบ่อยกันแล้วแล้ววันนี้คุณน้องแม่น้องเขาก็มา
โอ้
ก็มาดูหนังกันฮะ
เรียกว่าสองครอบครัวนี่
ครอบครัวนี้แบบครบ
แน่นแฟนนะ
แล้ว
เนี่ยเป็นครั้งแรกที่คุณพ่อคุณแม่เจอกัน
อ๋
เอาจริงเหรอฮะ
ก็เพิ่งเจอกันแต่วันนี้คุณพ่อน้องเขาไม่ว่างไม่มาเนี่ยครับ
อ
อ๋อจริงๆแล้ว
ครับ
แสดงว่า
ก่อนหน้านี้น้องเคยเข้าไปที่บ้านพี่ดิ
ได้มีโอกาส
ผม
มไหมคะ
มาเคยเข้าไปบ้านเขาแล้วเขาก็เคยมาบ้านผมแล้วแต่ว่า
ไม่สองครอบครัวไม่เคยเจอกัน
สองพ่อแต่คุณพ่อคุณแม่ของแต่ละคนเนี่ยเพิ่งเจอกันงานนี้งานแรก
อ๋อ
ครับผมแต่ว่า
มีหวั่นๆไหมยังไง
ก็ผมมาเจอเขาเจอครอบครัวเขาบ่อยแล้วไงแต่เรื่อง
มีคุยเรื่องงานแต่งหรือยังคะ
โอ้เกินไปครับเดี๋ยวเราอีกนานเพราะน้องเขาเพิ่งเรียนจบมาด้วยแล้วผมก็งานการก็เยอะอยู่ก็ต้องมีปัญหาทรัพย์สินเนี่ยต้องมาเคลียร์ให้มันลงตัวก่อนก็รอให้มันคือจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของแบบ2 ปีแล้วมันต้องแต่งแล้วนะไม่ใช่หรอกเราก็คบกันมาเรื่อยแหละครับถึงเวลาเมื่อไหร่แล้วก็เราสองคนรู้ตัวกันดีเมื่อไหร่ว่าเราจะมีอะไรที่แบบว่าเอ้ยมันจะข้ามขั้นก่อความเป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันแล้วเราถึงตกลงกันแต่ว่าตอนนี้เราใช้เวลาไปกันก่อนเพราะว่าน้องเขาก็ยัง หางานหาการทำเพิ่งเรียนจบมาก็เขาก็คงอยากจะมีชีวิต โลดโผนของเขาอะนะเราก็อยากเราก็มี Tattoo Colour เราก็มี หนังมีอะไรเราก็ของเราอะมันก็ยังไม่ขนาดว่าเฮ้ยต้องแล้วอะไรเงี้ยยังไม่ใช่อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ายังไม่อยากแต่งเราตอนนี้เนาะมันยังไม่ถึงวัน
ใช่ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเรายังไม่พร้อมด้วย
คุณไม่มีคอมเมนต์อะไรยังไงไหมถึง
ก็เนี่ยฮะก็ดูรักกันดีก็โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็เราเพราะทุกคนเวลาเราจะมีอะไรเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยเราก็ต้องพามาเจอทั้งคุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องไปเจอคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยก็ถ้าสมมุติทุกอย่างมัน happy แล้วอย่างที่บอกก็คือมันก็มีแค่ทำความรักของเราให้มันดีขึ้นไปทุกวันแค่นั้นเอง
กับน้องคนนี้ที่บ้านนี่ให้ผ่านไหมคะผ่าน
จริงๆ
ผ่านครับสบายมันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ
จริงๆมีโอกาส ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหมเช่นมาออกงานอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาตามไปดูเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีคือหมายถึงว่าเราก็จะชวนเขาแหละครับถ้าเขาว่างเขาจะไปถ้าเขาขี้เกียจก็ไม่ไปแต่ว่าวันนี้มันวันสำคัญของเราเขาก็ต้องมาอะไรเงี้ยตอนแรกอิดออดจะไม่มาอย่างเงี้ยบอกว่าไม่มาได้ไงอะไรเงี้ยก็บังคับให้มานิดนึง
แสดงว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงแบบตามจิกตามเป้า
ไม่ตามแต่ว่าเราชวนเขามากกว่าเพราะว่าแทนที่ว่าเราจะเอาเวลาทำงานด้วยบางทีสมมุติเราอยากไปเล่น Big Mountain หรือไปเล่นอะไรเงี้ยเราก็ชวนเขาไปด้วยก็เหมือนพาเขาไปเที่ยวด้วยประมาณนั้นก็ได้ 2 in 1 เลย
อ่า
กลัวเรตติ้งสาวๆจะตกไหมครับพี่ดีมเปิดตัวแฟนขนาดนี้
ครับผม ก็จริงๆแล้วผมไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่ผิดอะไรนะฮะเพราะว่าคือ งานมันก็ส่วนงานนะชีวิตส่วนตัวก็ชีวิตส่วนตัวก็ถ้าเรามัวแต่ว่าไปคำนึงถึงคนรอบข้างแล้วจนแบบว่าเรากลัวทุกอย่างไปแล้วความสุขเราจะอยู่ที่ไหนล่ะใช่ไหมฮะ ก็คือว่าเราก็นี่แหละครับใช้ชีวิตเราไปแล้วคนธรรมดาคนหนึ่งนะฮะ
อืม